สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเบียร์อีกครั้งค่ะในรายการที่นี่นครระยอง คุณผู้ชมคะวันนี้เบียร์นำภาพเก่าเมืองระยอง เมื่อประมาณสัก ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ถ้าพูดถึงเมืองระยองในสมัยก่อนนู้นคุณผู้ชมหลายท่านคงจะพอนึกออกใช่ไหมคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเป็นเด็กๆในสมัยนี้เนี่ยคงจะงงกันใช่ไหมล่ะคะว่าเอ๊ะจะมีลักษณะเป็นยังไงนะ วันนี้ค่ะเบียร์พาคุณผู้ชมมาพบกับภาพเก่าเมืองระยองเมื่อสมัยสักประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา แต่ก่อนที่เบียร์จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพเก่าๆเหล่านั้นนะคะ เบียร์ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ได้นำภาพเหล่านี้มาให้กับทางรายการค่ะ
งามใสงามทั่วไปทั่วถิ่นระยองแคว้นทองแห่งไทยทั่วในส่องใจชม แดงของความรื่นรมมีหาดอุดมล้วนงามน่าชมทั่วในรื่นรมใจ แม่รำพึงคือซึ้งอุราแดนทิพย์แดนสตาแดนฟ้าแห่งไทยกระแสแลลิ้วไป ไกล จำไว้ในสวงมัน น้ำเขา ง ทุกคนก็คงยืนชื่อเสียงทั่วกันความสำคัญ แดนนี้แดนสวรรค์สัมพันธ์อุรา งามระยองผ่องพันเป็นถิ่นที่อันสุนทรภู่ผู้เคยอยู่ชื่นชีวา แดนของความศรัทธาเพลินชื่นอุราทะเลถึงตาจึงชื่นศรัทธาจริง
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมถ้าจะพูดถึงภาพเก่าและยุคสมัยเมื่อครั้งยังอดีตนะคะ เบียร์ก็ต้องพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับบุคคลเก่าแก่ของเมืองระยองแห่งนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้พบกับบุคคลสามท่านด้วยกันค่ะ คือบุคคลที่หนึ่งนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีนครระยองค่ะ คุณวรวิทย์สุภโชคชัย และบุคคลที่สองนะคะ ท่านรองปลัดเทศบาลนครระยองคุณฉัตรนุชัยสมบัติศรีบุคคลนี้นะคะ ถึงจะไม่ได้เป็นบุคคลเก่าแก่ของเมืองระยองแห่งนี้ แต่ก็ทราบถึงประวัติความเป็นมาของนครระยองของเรา เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสำหรับบุคคลที่สามนะคะ ก็คือคุณถมยาปีชาเวชค่ะ ประธานชุมชนสะพานราช หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของป้าโทนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเบียร์พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับท่านรองปลัดเทศบาลนครระยองค่ะคุณฉัตรนุชัยสมบัติศรีนะคะในส่วนของอ่า ประวัติความเป็นมาของเมืองระยองสมัยก่อน
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยการปกครองท้องถิ่น ในสมัยในอดีตนะที่ผ่านมาเนี่ย เทศบาลนครระยองสมัยก่อนนั้นก็ เป็นสุขาภิบาลเมืองระยองนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ยังไม่มาไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามีการจัดตั้งสุขาภิบาลเมืองระยอง
ค่ะ
เมื่อเมื่อปีพศไหนแต่คิดว่าน่าจะอยู่ราวประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ
อืม
มีการจัดตั้งสุขาภิบาลเมืองระยองในสมัยนั้นนะครับซึ่งก็จะมีอาณาเขตอยู่บริเวณตำบลท่าประดู่นะในเฉพาะในตัวเมืองโดยเฉพาะนะครับเท่านั้นนะไม่รวมพื้นที่รอบนอกนะที่มีการขยายภายหลังนะครับก็มีการยกฐานะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
สุขาภิบาลเมืองระยองเป็นเทศบาลเมืองระยอง
อ
เมื่อืเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ม ค่ะ
นะครับซึ่ง ได้ประกาศในราชกิจราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ยกฐานะ สุขาภิบาลเมืองระยองเป็นเทศบาลเมืองระยองนะฮะซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะเป็นเทศบาลเมืองระยอง
ก็จะครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะในวันืที่สิบธันวาคม
อ ม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะถึงนี้แรกเริ่มเดิมทีอาคารสำนักงาน เทศบาล เมืองระยองเนี่ยอยู่ที่ศาลากลางหลังเก่า
อืมค่ะ
นะก็คือที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลในปัจจุบันนี้สมัยก่อนนะเป็นศาลากลางจังหวัดระยองนะซึ่งสมัยก่อนยังเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะในแรกเริ่มนั้น เมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เทศบาลเมืองระยองยังอยู่ อาศัยอยู่กับอาคารศาลากลางจังหวัดหลังเก่า
อืม
นะจน อยู่ตรงนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะฮะก็ได้ย้ายอาคาร
ค่ะ
สำนักงาน เทศบาลเมืองระยองไปที่บริเวณตลาดเก่า ถนนชุมพล
ค่ะ
นะตอนแรกก็ไปเช่าอาคาร บริเวณถนนชุมพล นะหลังจากนั้นก็ได้ซื้อเป็นกรรมสิทธิ์ของเทศบาล นะก็อยู่ที่บริเวณตลาดเก่านี้เรื่อยมา
ค่ะ
นะจนกระทั่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะฮะสมัยท่านผู้ว่าส่งเหล่าสุนทร
ค่ะ
ท่านก็ได้มีนโยบายที่จะให้เทศบาลเนี่ยจัดซื้อที่ดิน
อื
นะ
ม
ประมาณหกไร่นะซึ่งก็คือที่ดินผืนที่อยู่ ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสำนักงานปัจจุบันก็คือฝั่ง
ค่ะ
สำนักงานเทศบาลหลังเก่านะครับ
ค่ะ
หรือปัจจุบันก็คือคลินิกชุมชนอบอุ่น
ค่ะอ่าเป็นที่ตั้งของคลินิกชุมชน
นะครับ เป็นที่ตั้งของคลินิกชุมชนอบอุ่นในปัจจุบันนะซื้อที่ตรงนั้นหกไร่แล้วก็
ค่ะ อื ม
สร้างอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองระยองในสมัยนั้นขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้ ร้อยเจ็ด นะโดยใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หกแสน บาทนะซึ่งเงิน
ค่ะ
หกแสน บาทนี้ก็ได้มาจากการ ประมูลที่ดินบริเวณตลาดเก่า
อืม
ก็เป็นเทศบาลนครระยองตั้งแต่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา
ค่ะ
ก็อยู่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ท่านนายกเทศมนตรี นครระยองก็คือท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยนะฮะได้ขอใช้อาคารศาลากลางหลังเก่า ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลปัจจุบันนี้นะครับ จากทางจังหวัดแล้วก็ทาง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้อนุญาต ให้เทศบาลนครระยองเนี่ยใช้อาคารศาลากลางหลังเก่า หรือศาลปกครองเดิมนะฮะ
อืม
เป็นที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลนครระยอง
ค่ะ
แล้วก็อยู่เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะก็มาย้ายมาอยู่ที่ฝั่งนี้ก็ครบ จะห้าปีนะห้าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นว่า
อืม
เทศบาลนครระยองเนี่ยมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมานะที่ค่อนข้างยาวนาน
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง เมืองนะฮะตัวองค์กรเทศบาลเองตัวเมืองเองนะฮะอาณาเขตพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ความเจริญก้าวหน้านี้ก็เจริญก้าวหน้า มาตลอดนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะซึ่งเทศบาลเองก็
ค่ะ
โดยท่านนายกวรวิทย์ท่านก็มีนโยบายที่จะให้รวบรวมประวัติความเป็นมาของเทศบาล
อืม
นครระยองว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะแล้วก็จะ
ค่ะ
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นหนังสือนะเพื่อที่จะ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้
หาดสวยงามชื่นชวนเย้ายวนยั่วใจฉันให้ไฟมองระยองหาดสวยพริ้ง ฟังเสียงคลื่นประวิงอ้อยอิงรำพันเหมือนเพลงสวรรค์บรรเลงรื่นอารมณ์ เมื่อตะวันจะลับห่วงทานแลละลานเรื่อเรื่องระยับยั่วยวนหาดบ้านเพและตากวนชวนฉันชื่นฤทัย หาดวังแก้ว สวยงามเพลิดแล้วงามเลิศแล้วกว่าใคร หาดหินดำ หาดดินขาวพราวลำน้อมนำสดใส ชมทะเลรื่นรมสมจินตนาสำราญอุราระยองน่าเพลินใจ งามล้ำแดนถิ่นใดระยองอำไพทัดทิวตื่นใจแควนงามแห่งไทยเอ่ย
ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของเมืองระยองเมื่อครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะเบียร์พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณถมยาปีชาเวชนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของปะโถนะคะประธานชุมชนสะพานลาดค่ะซึ่งปะโถเนี่ยก็ถือเป็นบุคคลเก่าแก่ของเมืองระยองแห่งนี้เลยนะคะทราบมาว่ามีโรงเรียนการช่างตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนการช่างสตรีตั้งอยู่ตรงไหนคะปะโถ
หรือ จ้ะ <chuckles> จ้ะ ที่ ตรงข้ามวิทยาคม
อ่า
โรงเรียนการช่างสตรีนะ
ระยองวิทยาคม
เออ ตรงข้ามนะ
วิทยาลัยเทคนิคระยองปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นน่ะนะ นั่น ที่แรก
อ๋อ
เรียนรวมกันการช่างสตรีระยองกับการช่างชาย
อ๋อค่ะ
การช่าง เขาเรียก ก อ่า โรงเรียนการช่าง
โรงเรียนการช่างสตรี
เออ ก็โรงเรียนการช่าง ช่างไม้ เออ โรงเรียนช่างไม้เออ
อ๋อก็คือเรียนอยู่สองที่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ
เออสองที่เออแล้วมีรั้ว รั้วลวดหนามกั้นเท่านั้นแหละ
สถานีตำรวจ
ก็ที่เดิม
ปัจจุบันเนี้ยค่ะก็ยังอยู่ที่เดิม
เออ ที่เดิม
นะคะข้างข้างสำนักงานเทศบาลและสำนักงานเทศบาลปัจจุบันนี้เมื่อก่อนก็เป็น
ที่เดิม เออ ศาลากลาง
ศาลากลางจังหวัดเนาะ
เออ ปะโทก็ทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs>
<laughs> ค่ะส่วน ส่วนสำนักงานเทศบาลก็อยู่
ฝั่ง
ฝั่งตรงข้าม
อ่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นชุมชนอบอุ่นเดี๋ยวนี้แหละ
อืม จะเป็นคลินิกปัจจุบันก็ตั้งเป็นคลินิกชุมชนอบอุ่น
อืม อ่า
ค่ะแล้วขนส่งขนส่งของจังหวัดระยองนี่
ขนส่งครั้งแรกอยู่หน้าวัดป่าเนี่ย หน้าโรงเรียนวัดป่าอยู่
ค่ะ
เอ่อ ตรงเซเว่นปัจจุบันเนี้ย
อืม
นะ ตรงนั้นเป็นขนส่ง
ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดป่าก็จะมีเซเว่นซึ่งตรงนั้นก็เป็น
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มีเซเว่น เป็นเป็นธนาคารกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อเป็นธนาคารกรุงเทพ
เอ่อแล้วก็ต่อไปก็เป็นขนส่ง
อ
รถขนส่งที่จะไปไหนต้องจอดตรงนั้นหมด
ืม อืมก็ถือเป็นขนส่งแห่งแรกแห่งแรกของจังหวัดระยองใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในชุมชนศูนย์การค้า
อืมตรงนั้นแหละ เออ ใช่ ๆ ๆ
แล้วอ่าตลาดแม่แดงปัจจุบันนี้อะค่ะ
ตลาดแม่แดงก็เป็นของเอกชน แล้วบางส่วนเขาก็ยกให้เทศบาล อา
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยมัน
แล้วสมัยก่อนมีเป็นลักษณะเป็นไงบ้างคะป้าทอง
เออ ตรงนั้นเป็นป่าทั้งนั้นน่ะ เป็นป่าเป็นโรงเหล้า
อ๋อเป็นป่า
เขาเรียกโรงเหล้าอะโรงสุราเนี่ยของจังหวัดระยอง
อ๋อโรงสุรา
เออ
ค่ะ
พอมีตลาดวัดลุ่มเขาก็ขยายไปถึงศูนย์การค้าก็เป็นตลาดเทศบาล ตลาด
อืมก็คือโรงพยาบาลระยองปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเป็นวัดเก๋งใช่ไหมคะ
อะฮะ อาเป็นวัดเก๋ง เป็นวัดเก๋ง
อืมแล้ววัดป่าประดูเนี่ยก็คืออยู่อยู่ณจุดเดิมใช่ไหมคะ
อาอยู่เดิม
แล้วโรงเรียนเบียร์ทราบบอกว่ามีโรงเรียนวัดเก๋งด้วยปะโทเรียนที่นั่น
เรียนที่นั่น ด้วย <laughs>
<laughs> ค่ะ โรงเรียนวัดเก๋งนี่คือเป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดป่าปัจจุบันหรือเปล่าคะหรือว่าอยู่ในวัดเก๋งเลย
เขาก็เป็นวัดเก๋งที่โรงเรียนอยู่เนี่ย โรงเรียนวัดป่าประดู่เนี่ยเป็นที่วัดเก๋ง
อ๋อ
แล้วโรงพยาบาลก็เป็นที่วัดเก๋งแล้วซีกทางนี้เป็นของวัดป่า
ก็คือว่า อ๋อก็คือครอบครอบคลุมทั้งสองสองอ่าสถานที่เลยวัดเก๋งหนึ่งวัดเนี่ยก็จะเป็นทั้งที่ตั้งของโรงพยาบาลระยองแล้วก็
อืม อืม อา อาปัจจุบัน
อ่าที่ตั้งของ อ่าโรงเรียนวัดป่าประดู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
เออก็เป็นของที่วัดป่าประดู่
อืมและในวัดเก่งก็จะมีอ่าสอนสอนหนังสือด้วยใช่ไหมคะปะโทก็เรียนในนั้น
สอนมาปะโทเรียนชั้นปสี่ที่นั่นน่ะโรงเรียนวัดเก๋ง
อืมก็ได้ทราบถึงอ่าความเป็นมาแล้วก็ความเปลี่ยนแปลง
อืม
ของนครระยองเนี่ยไปเยอะพอสมควรเลยค่ะปะโท <chuckles>
โอ้โห ห้าสิบกว่าปีแล้วมั้ง
ค่ะ
ปะโทเจ็ดสิบแล้วสิเจ็ดสิบกว่าแล้ว
<chuckles> ค่ะก็ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรเลยนะคะแต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะทั้งเรื่องในเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็การคมนาคมที่สะดวกสบายขึ้นแล้วก็เอ่อพื้นที่ที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจของระยองเนี่ยก็มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าโทมากๆค่ะ
อ่า อืม ใช่ใช่ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่นตาฟ้าเพลง เห็นพระจันทร์นวลผ่อง เอาหมู่พวกเราพวกชาวระยองสนุกลำพองด้วยเพลงลำนำทั้งชาวปลวกแดงกำแพงบ้านค่ายอำเภอเมืองต่างไม้เริ่มรายฟ้อนรำชื่นตาฟ้าเพลง เห็นพระจันทร์นวลผ่อง เอาหมู่พวกเราพวกชาวระยองสนุกลำพองด้วยเพลงลำนำทั้งชาวปลวกแดงกำแพงบ้าน
มาพูดคุยกับท่านนายกกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ท่านนายกนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เมื่อครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ย พื้นที่ในเขตเมืองระยองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะท่านนายก
พื้นที่ในเขตเมืองคือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องยอมรับเปลี่ยนแปลงไปมาก
ค่ะ
เพราะเดิมทีผมอ่าจริงๆตั้งแต่เด็กเกิดมาเนี่ยผมก็อยู่ที่ที่อ่าปากคลอง
อืมค่ะ
ปากคลองเลยตลาดปากคลองไปหน่อยเดียวเอง
ค่ะ
ที่บ้านก็ทำกิจการโรงน้ำปลาแต่เกิดมาสมัยก่อนถนนมันก็ ถนนสมุทรคงคาก็เป็นดินลูกรัง
ค่ะ
นะครับ และถนนจากอ่าถนนตากสินก็ยังเป็นลูกรังอยู่สมัยก่อนนี่ผมไปเรียนถึงนู่นไปเรียนถึงโรงเรียนดรุณ ดรุณเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็ยกเลิกเลิกไปแล้วเลิกกิจการไปแล้ว
อืม ค่ะ
สวนศรีเมืองเดิมทีเนี่ยเป็นสวนสาธารณะที่มีอยู่ในหลายรูปแบบคืออยู่ภายในสวนศรีเมืองเนี่ย
ค่ะ
มีกิจมีกิจกรรมหรือมีอะไรหลายรูปแบบมีทั้งสวนมีทั้งสวนสาธารณะ มีทั้งสวนสัตว์
อืม ค่ะ
มีที่ทำการอส
อืม
อะไรต่างๆอยู่ข้างในของหน่วยราชการค่อนข้างหลายหลากหลายอยู่ข้างใน
ค่ะ
และในสวนศรีเมืองเดิมทีสมัยก่อนก็ยังจัดงานกาชาดที่บริเวณสวนศรีเมืองซึ่งตอนนั้นเวลาการจัดงานนี่ค่อนข้างจะทุกอำเภอมาร่วม
ค่ะ
จัดกิจกรรมที่นั่นงานกาชาดพูดถึงเศรษฐกิจนี่อันนี้อันนี้น่าสนใจครับเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องถนนยมจินดาอ่านี่เป็นที่มาตอนนี้เดิมทีถนนนี้เป็นถนนหลักสายแรกเลยที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านเจ้าเมืองอยู่เส้นนี้
อืม
ก็แล้วจะเป็นถนนที่ค่อนข้างจะมาตรฐานที่ผู้คนไปมาค่อนข้างจะค้าขายเชิงพาณิชย์อยู่เส้นนี้ทั้งหมดเลยเนื่องจากว่า
ค่ะ
ด้านหน้าทำเป็นถนน แล้วก็มีบ้านเรือนติดถนนหลังบ้านเรือนก็เป็นคลอง
ค่ะ อืม
เป็นคลองฮะ คือสามารถสัญจรส่วนมากการค้าขายสมัยก่อนส่วนมากจะมาทางคลอง
ค่ะ
ล่องเรือกันมามาค้าขายตรงนี้นี่ เป็นถนนที่ มีบ้านเรือนปัจจุบันก็ยังเห็นได้ได้อยู่หลายหลายแห่งนะ
ค่ะ
ตึกสแกเทียนอย่างเงี้ยก็ยังเป็นตั้งร่วมร้อยปีมาแล้ว
อืม
ก็ยังยังยังก็ยังอนุรักษ์กันไว้ได้ดีมาก
ค่ะ
จนเดี๋ยวนี้ได้รับความนิยมที่ว่า มีคนมาท่องเที่ยวในถนนยมจินดาเป็นเขาเรียกเป็นเป็นถนนเมืองเก่า
ค่ะ
นะครับเทศบาลก็จะปีละครั้งเทศบาลก็จัดปีละครั้งเหมือนกันอยู่ถนนนี้โดยเฉพาะชื่องานภูมิบุรีศรีระยอง
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนมันจะมีหอนาฬิกาตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนเลยปรากฏว่าอ่ามันอยู่ริมถนนเพราะสมัยสมัยก่อนถนนเนี่ยมันมีแค่แอดฟันแค่ แค่สองเลนเอง
ค่ะ
มันก็ตั้งอยู่ริมถนน ปัจจุบันเนี่ยถนนมันต้องขยายออกไปให้กว้างเป็นแปดเลนเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าหอนาฬิกาไปตั้งอยู่กลางถนน ก็เลยมีความจำเป็นต้องเอาออก
<chuckles> ค่ะ
ต้องเอาออกเลยหอเราก็เลยเลยไปสร้างอาคารเทศบันเทิงอาคารเหมือนเป็นตลาดโต้รุ่งเทศเทศบันเทิง
ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวนี้หอนาฬิกาตัวนั้นก็
อืม
รื้อทิ้งไปมันก็น่าเสียดายอยู่ก็ถือเป็นหอเก่าแก่ที่
ค่ะ
สมัยก่อนท่านอดีตนายกเฉลาจะเป็นผู้สร้างขึ้นมาอืม
ค่ะก็ถือว่าหอนาฬิกาเนี่ยมีมาก่อนตลาดเทศบันเทิงใช่ไหมคะ
มีมาก่อนนะมีมาก่อนอืม
อืม
แล้วในจุดเปลี่ยนแปลงไปเยอะโดยเฉพาะชายหาดแหลมเจริญนี้
ค่ะ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ใครไม่มีถนนเลียบชายหาดนะ อ่าจะไปเนี่ยต้องนั่งเรือเรือพายหรือหรือเรียกว่าเรือจ้างประมาณอ่า
ค่ะ อ๋อ
สลึงหนึ่ง
ค่ะ
ค่าเรือนั่งไปไปต้องไปลงแหลมเจริญ
ค่ะ
ไปที่แหลมเจริญลงแล้วก็เดินชายหาดยาวเลย ยาวมากหลายกิโลเป็นชายหาดที่ น้ำทะเลนี่ลาดจากชายหาดนี่ยาวทอดออกไปในทะเลนะ
อืม ค่ะ
ถ้าผม กะระยะได้ในสมัยเด็กๆก็น่าจะอยู่ ครึ่งกิโลกว่าเพราะผมเนี่ยจำได้ว่าเวลาน้ำลาดลงไปน้ำลงเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมเนี่ยจะชวนพรรคพวกเนี่ยไปเตะฟุตบอล เตะในทะเลเลยเป็นโขดขึ้นมาเลยแต่ปัจืจุบันนี้มันก็สภาพภูมิอากาศ
<chuckles> ค่ะ อ ม
อุตสาหกรรมอะไรต่างๆมันก็ทำให้
ค่ะ
ระบบนิเวศระบบน้ำทะเลมันก็เปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวนี้น้ำพอจากชายหาดมันก็ลึกเลย
ค่ะ
ลึกเลยเดี๋ยวนี้เล่นน้ำก็ค่อนข้างจะลำบากสมัยก่อนเล่นน้ำดีมาก
อืม ค่ะ
น่าสวยมากชายหาดสวยมาก
ค่ะ
สมัยก่อนที่บ้านบ้านผมทำโรงน้ำปลาเนี่ยกิจการโรงน้ำปลาเนี่ยนะ
ค่ะ
น้ำปลาที่จะส่งไปกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ไปทางรถนะ
อื
ขึ้นเรือสำเภา
ม ค่ะ
ก็ผมก็ดูคนงานเนี่ยก็ดูคนเนี่ยหาบไหน้ำปลาเนี่ยลงไปซ้อนในเรือสำเภาก็ยังลงไปดูวิธีการซ้อนซ้อนยังไงซ้อนแล้วก็ไปเลยชักใบเลย ออกในคลองแล้ววิ่งออกปากร่องน้ำ
อืม
ร่องน้ำข้างแหลมเจริญตรงนั้นแล้ววิ่งไปขึ้นไปขึ้นใน
ค่ะ
ไปที่ ยานาวา
อืม
ไปขึ้นในกรุงเทพส่วนเวลาส่งไปก็ใช้เวลาวิ่งไปหลายวันแล้วแล้วหลังจากนั้นพอไปปั๊บแล้วเดี๋ยวก็เตี่ยก็ นั่งรถไปกรุงเทพไปเก็บตังค่าน้ำปลากลับมา
อ๋อ <chuckles> ค่ะก็ถือว่าการเดินทางจากระยองไปกรุงเทพสมัยก่อนก็ไปทางเรือ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน
ใช้เวลานานเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
นะคะ เดี๋ยวนี้
โอ้สาวชาวระยอง โอ้แม่เนื้อทองผ่องพันกว่าใคร
ยิ้มของเจ้านั้นเข้าลวงใจพี่ให้เลื่อนลอยง้อยเงาถ้าแม่เป็นอวน
แม่เป็นอวน
พี่คงตายเปล่า
พี่คงตายเปล่า
พี่คงหลงเข้าสู่อวนหัวใจ นี่พี่
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมได้ชมภาพเก่าๆกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของเมืองระยองแห่งนี้กันไปอีกด้วย เบียร์เชื่อว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหลาย ๆ ท่านที่ได้ชมรายการ ก็คงจะอดนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าสำหรับเด็กๆ ในยุคสมัยที่กำลังเติบโตขึ้นกับยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคที่ความเจริญก้าวหน้านั้นมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็คงจะนึกภาพกันไม่ออกใช่ไหมล่ะคะว่าวิถีชีวิตของบุคคลสมัยก่อนของเมืองระยองนั้น มีความเป็นอยู่ยังไง เทศบาลนครระยองก็หวังว่า รายการที่นี่นครระยองในตอนนี้ จะทำให้คุณผู้ชมได้ย้อนรำลึกถึงความสุขในสมัยก่อน และได้นำมาถ่ายทอดให้กับลูกๆหลานๆของท่าน ได้รับรู้ถึงความสุขในสมัยก่อนของท่านอีกด้วยค่ะ และสิ่งหนึ่งที่เบียร์สามารถสัมผัสได้จากภาพเก่าๆเหล่านั้นก็คือ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเมืองระยอง จากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ผู้บริหารของเทศบาลนครระยองทุกท่านก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ให้มีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์และรายการที่นี่นครระยองต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เพ็ญพระจันทร์นวลทอง เอาหมู่พวกเราพวกชาวระยองสนุกลำพองด้วยเพลงลำนำทั้งชาวปลวกแดงชาวแมงบ้านค่ายอำเภอเมืองต่างไม้เริงรายก่อนรำ
ด้วยรักแม่เนื้อ